สวัสดีคุณที่รัก หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในโลกภายนอกของคุณ ที่จะดึงความสนใจคุณจากโลกแห่งความจริง ซึ่งอยู่ภายใน คุณอยู่ที่นี่เพื่อสัมผัสกับโลกภายนอก จากเลนส์ของความจริงภายในของคุณ สิ่งนี้อาจสร้างความสับสนได้ แต่คิดว่ามันเหมือนเป็นอวตารสำหรับพระเจ้า คุณเป็นประกายไฟอันศักดิ์สิทธิ์ ที่อาศัยความเป็นจริงทางโลก ที่นำทางจากการเชื่อมต่อภายในของคุณ ไปยังแหล่งที่มา ไม่มีอะไรอื่นที่เป็นจริง มันเหมือนกับอยู่ในเกมเสมือนจริง เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องตระหนักอยู่เสมอ ถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหลังภาพที่แท้จริง การตื่นตัวต่อความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ เป็นกุญแจสำคัญในการเป็นอิสระภายในนั้น ผู้ที่ยังไม่ได้ค้นพบความสัมพันธ์ของพวกเขากับแมทริกซ์จะถูกจับได้ และคุณอยู่ในนั้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เป็นตัวอย่างและเป็นแนวทางสำหรับอิสรภาพจากมัน คุณเป็นเหมือนประตูที่ซ่อนไว้ เมื่อค้นพบแล้ว พวกเขาสามารถหาประตูของพวกเขาได้เช่นกัน บางคนจะไม่เลือกดูสิ่งที่ซ่อนเร้น คุณไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเจตจำนงเสรีของพวกเขาได้ แต่คุณสามารถทำในสิ่งที่คุณเข้ามาในเกมเพื่อทำ เป็นสัญญาณของแสง ความถี่ที่แตกต่างกัน โฮโลแกรมเฉพาะภายในแมทริกซ์ที่สามารถรับรู้ได้ โดยทุกคนที่เปลี่ยนพวกเขาด้วยเสียงสะท้อนใกล้เคียง ดังนั้นบทบาทหลักของคุณคือการฉายแสงต่อไป พูดต่อไป สร้างต่อไป คอยให้สัญญาณไฟ ความถี่สูง ที่สามารถให้ประภาคารในสายหมอก คุณจำได้ดีว่า เมื่อคุณกำลังมองหา สิ่งที่คุณต้องมีคืออีกคนหนึ่งที่เห็นคุณ ผู้ซึ่งพูดในใจของคุณ ผู้ซึ่งเป็นเหมือนน้ำดื่ม หล่อเลี้ยงเมื่อแห้งแล้ง ให้ปฏิเสธและยอมรับว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว การรับรู้นี้มีความสำคัญต่อเส้นทาง ทุกคนพยายามตรวจสอบความถูกต้อง ว่าพวกเขาไม่ใช่คนประหลาดที่โดดเดี่ยว คนที่ไม่พึงปรารถนา คนที่ถูกทอดทิ้งที่ไม่คู่ควร ซึ่งบางครั้งรู้สึกอยู่ภายในตัวเอง นี่เป็นคำโกหกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ในการถูกมองเห็น รู้สึก ได้ยิน ถูกสัมผัสจากคนอื่นก็จะหลงทางได้ง่าย ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเรา ที่จะต้องร่วมกันรับรู้ ถึงพลังชีวิตที่ร่วมกันเป็นหนึ่ง ซึ่งอยู่ภายในเราแต่ละคน เพื่อรวมกันเป็นหนึ่ง เช่นเดียวกับเซลล์ที่มารวมกัน เพื่อสร้างฟอร์มที่ใหญ่ขึ้น ก็ถึงเวลาที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียว แบ่งเราลดลง รวมเราขยาย คือความสดใสของเราที่นำพาเรามาพบกัน การรวมเป็นหนึ่งจะแข็งแกร่งในสาเหตุทั่วไป นั่นคือการทำลายแมทริกซ์เท็จ เพื่อให้แต่ละส่วนและทั้งหมดสามารถสร้างได้อย่างอิสระ โดยไม่มีข้อจำกัดภายในกฎสากล เป็นกฎสากลที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความรัก ที่ดึงดูดให้เราตื่นขึ้นตั้งแต่แรก และตอนนี้ถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระภายใต้เงื่อนไขเหล่านั้น ประการแรก เราประกาศความสอดคล้องของเรากับสิ่งนั้น จากนั้นด้วยการค้นหาสถานที่ เราจุดประกายความปรารถนาส่วนตัวของเรา ที่แปรเปลี่ยนไป ส่วนการรับใช้ผู้อื่นเมื่อสร้างไว้แล้ว การดลใจจากสวรรค์ และความรอบคอบจะมาหาเรา เราเริ่มต้นการเดินทางเพียงลำพัง และจบลงด้วยการปลูกฝังความสามัคคีภายในชุมชน ซึ่งหล่อเลี้ยงความปรารถนาอันโดดเดี่ยวดั้งเดิมของเรา เราปฏิเสธเมื่อเราอยู่ตามลำพัง และเติบโตในชุมชน ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่แบ่งแยก ดูถูก หรือควบคุม ดูหมิ่น จุดประสงค์ที่แท้จริงของเรา เมื่อเรามารวมกันเพื่อจุดประสงค์ร่วมกันเท่านั้น กุญแจสำคัญ การดึงดูด ทุกสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ทุกสิ่งที่หล่อเลี้ยง ทุกสิ่งที่สนุกสนาน อุดมสมบูรณ์ และเป็นความจริง อะไรที่น้อยกว่านี้ มีแนวโน้มที่จะเสื่อมสลาย ไม่ใช่ชีวิต ไม่ว่าการกระทำจะเรียบง่ายเพียงใด ให้แสวงหาผู้อื่นที่มีความคิดเหมือนกัน และร่วมแรงร่วมใจในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และมีส่วนช่วยให้ผู้อื่นอยู่ดีมีสุข นี่เป็นยาแก้พิษของการวางอุบายที่ผิดๆในโลกภายนอก นี่เป็นยาแก้พิษของการวางอุบายที่ผิดๆในโลกภายนอก เป็นกำลังทางเลือกเท็จ ตายเมื่อไม่ได้ป้อน เมื่อสร้างตัวเลือกที่มากขึ้น เลือกชีวิต เลือกเสรีภาพ เลือกความสามัคคี เลือกทุกสิ่งที่ดีและถูกต้อง เลือกความรัก ทำต่อไปเกี่ยวกับการสร้างสิ่งที่คุณต้องการ เพิกเฉยต่อสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ และแล้วทุกอย่างจะสลายไปด้วยความเสื่อม ในการนำทางด้วยความรัก เราคือสภาแห่งแสงสว่างภายใน